สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กับสถานที่ใหม่ค่ะ ก็คือตรงคลับเฮาส์นะคะ
ค่ะ
เราจะมาแกะ
ใช่
L O L Surprise
เซอร์ไพรส์
แต่เพื่อนๆคงจะงงนะคะว่าแกะทำไมอีก
ค่ะ
เพราะว่ามันก็เป็นซีรีส์ที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าซีรีส์ที่หนึ่งเนี่ยคราวที่แล้วที่แกะแพ็กเกจเขาจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ จะไม่ใช่นางเงือก
ค่ะ
แต่ว่าฟิล์มไปค้นในเน็ตมานะคะ ว่าซีรีส์ที่หนึ่งเนี่ยมันมีสองแบบเหรอ
ค่ะ
เขาก็ขึ้นมาว่า L O L Surprise ซีรีส์หนึ่ง Wave ทูนะคะ
ค่ะ
Wave ทูก็จะเป็นแพ็กเกจนางเงือก Wave หนึ่งนะคะ
อืม
ก็จะเป็น Wave หนึ่งหรือไม่ก็ Wave หนึ่งนะคะ จะเป็น
ค่ะ
แบบแรกที่แกะนะคะ แล้วคือด้านหลังเนี่ยหรือว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะเราต้องลองแกะ
ใช่ตรงนี้ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เราต้องมาแกะดูนะคะว่าด้านในเนี่ยเขาจะมีแบบไหนให้สะสมบ้างนะคะ
ค่ะ นี่
เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยค่ะน้องฟิว
ค่ะ โอเค
ชั้นที่หนึ่ง
แกะก่อน
ไม่มีเล็บ
หนูก็ไม่มีเล็บเหมือนกันค่ะ
นี่ได้แล้ว
นี่ อุ๊ย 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 อุ๊ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
เป็นรูปเกมนะคะ แล้วก็เป็นอีโมจิค่ะ
อีโมจิ
นี่นะคะ
เราแกะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอะไร
อุ๊ย ของน้องฟิวนะคะ เป็นตัวตลกบวกโรงเรียน
คืออะไรน้องฟิว
ไม่รู้ค่ะ
พี่ว่าเริ่มแกะชั้นที่สองเลยค่ะ
ของน้องฟิวน่าจะเป็นแบบฮาๆมั้ง ตัวตลก
ชั้นที่สองก็จะเป็นเหมือนสติกเกอร์ ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง เปลี่ยนสีพ่นน้ำ
ใช่
แล้วก็จะมีร้องไห้ แล้วก็เชลล่า
อู้ อ้าฮ่าฮ่าอ้าว
นี่ชั้นนี้ก็จะเป็นขวดนมนะคะ
อ๋อ อยู่นี่พี่ฟิวแป๊บนึงนี่
ชั้นที่สามขวด ใช่ อันนี้มันเหมือนกันหมด
ใช่
ชั้นที่สามขวดนม
อันนี้ค่ะอันไหนอะ สีเขียวใช่ปะ
ใช่ค่ะ วิน้องฟิวของพี่ที่ใส่ด้านในเป็นสีชมพูแปนแหลน
แบนแหลนเลยเหรอ
แปนแหลนแบบนี้นะคะ
น้องฟิวขอแกะก่อน
นี่เดี๋ยวเรามาดูขวดนมของฟิล์มการฉีกได้เลยนะคะ
น้องฟิวไม่มีเล็บต้องรอ อุ๊ของน้องฟิวสี
โอ้
น้องฟิวสีเขียวมิ้น
ขวดนมของฟิล์มเป็นแบบนี้ค่ะ
ตัวกระปุกของน้องฟิวนะคะ เป็นสีเขียวมิ้น
ก็คือสีฟ้านี่ ฟ้ามิ้นมิ้น
ค่ะ
<gasps> โอ
โอ้ย
้
เหมือนที่ใส่ขวดกาแฟเลยอะ
เหมือนแก้วน้ำสตาร์บัคอะไรแบบนี้
ค่ะ
สวยนะคะ
นี่น่ารักมาก
เดี๋ยวเรามาดูชั้นรองเท้ากันละกันค่ะ
เย่รองเท้า
To her รองเท้า
สีม่วงใช่ปะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะรองเท้า
ไปนั่งนะพี่ฟิล์ม
คือแกะมาอยากจะบอกว่าไม่อยากให้ซ้ำกับคอลเลกชันเก่านะคะ
ค่ะ
แกะค่ะแกะ เฮ้ย น้องฟิว
อะไร
พี่ว่ามันต้องซ้ำแน่ๆเลย คุ้นๆไหม
คุ้นมาก
คุ้นไหม
แกะให้น้องฟิล์มนะคะ แต่อันนี้ไม่น่าจะซ้ำค่ะ
เฮ้ย
โอ้ บูทค่ะบูท นี่บูทขาวฟรุ้งฟริ้ง
ต่อไปเป็นชั้นชุดค่ะ
ค่ะ ฉันชุดแผ่นแดน โอ้โห จะถึงแล้ว
ชุดนะคะ
แกะก่อน
ชุดของฟิล์ม
เป็น ใช่แน่นอน
ใช่เลยค่ะ
<laughs>
เงยซ้ำกับที่บ้านนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
ได้คนละตัวแล้วอู้
ไหนวิธีแกะ
มาแล้วพี่ฟิล์มมาแล้ว อุ๊ยลุ้นค่ะลุ้นอันนี้เป็นตัวที่ไม่ซ้ำค่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย คล้ายๆของพี่ฟิล์มเลยอะแกะออกมาก่อน
ฟิล์มนะคะ อุตส่าห์ลุ้นค่ะ คิดว่าจะเป็นเซตนางเงือกนะคะ เพราะเห็นแพ็กเกจเป็นนางเงือก
ค่ะ
ที่ไหนได้มันเหมือนกับคอลเลกชันเก่า
จริงเหรอ ไหนแกะสิ
นี่ไงมันเป็นคอลเลกชันเก่า
ก่อนเขาจะแกะค่ะ
นี่นี่นี่ คือเซตเนี้ยเขาจะมีนางเงือกแค่ ตัวเดียวค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ
อุ้ยเดี๋ยวน้องฟิวขอแกะ accessory ก่อนก็แล้วกันนะคะ
เขาหลอกพี่
อุ้ยอันนี้เหมือนนางเงือกซีซั่นสองหรือเปล่าสีดำ
ไม่ใช่
<laughs>
นี่นะคะ คือรู้สึกว่า เจ็บใจนิดๆนะคะ
โอ้ อะไรเนี่ย
<gasps> เพราะนางเงือกเนี่ยฟิล์มเคยแกะได้แล้ว เพราะในคอลเลกชันของซีรีส์หนึ่งเนี่ยจะมีนางเงือกแค่ตัวเดียว ฟิล์มแกะตัวเลยละกัน
แว่น
โอ้ยตกใจ
แว่นแว่นเหมือน
แกะออกมาเป็นน้องหัวดำ
แว่นเหมือนแมวดำเลยอะแบบ สวยมากพี่ฟินดูสิ ลุ้นลุ้น
อ๋อ โอ้ยพี่ไม่ได้แกะเลย accessory พี่เป็นจุกนมอีกแล้ว
แกะต่อไป <laughs> จุกน้ำจิ๋ว
ใช่
ต่อไปพี่ฟิล์ม ลุ้นตัวกัน
ของพี่ลุ้นตัวมาแล้ว
ตัวตัวตัว เป็น
เป็น
หุย คล้ายๆของพี่ฟิล์มเลยอะ
ไหนพี่ดูนะ
ผมสีขาว
ตัวนี้เป็น French เป็น Popular น้องฟิว
หาง่ายปะ
น่าจะง่ายนะคะ Popular ชื่อ French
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 คล้ายๆกับตัวนี้เลยพี่ฟิล์ม
นี่นะคะ
ผมมิ้น คล้ายๆกับตัวนี้ผมทรงเดียวกันค่ะ
เดี๋ยวมาแต่งตัวให้เขากันค่ะ
ค่ะของน้องฟิล์มเป็นตัวใหม่ค่ะ
จะให้น้องฟิวเอาไปทดสอบ
ทดสอบเขาทำอะไรได้เนี่ย
ร้องไห้ได้เปลี่ยนสีได้ฉี่ราดได้พ่นน้ำได้
เปลี่ยนสีได้หรือเปล่า
แล้วคือเราจะหาน้ำจากไหนน้องฟิว
ด้านหลังค่ะ
ด้านหลังมีสระว่ายน้ำ
<laughs>
จัดไปค่ะ
ใช่เลย ใช้ได้แล้วค่ะ
โอ้โห มันดำขาวจริงๆ
ตาแบบใหญ่มากโยโยโยใครก็ได้เอานมให้ฉันที
โย โย
ใส่น้ำอ่ะ จุ๊บจุ๊บ
มาค่ะเดี๋ยวเราไปลองตัวของน้องฟิวกันนะคะว่าจะทำอะไรได้
ไปไปกินน้ำกันเถอะ
ไปค่ะหาสถานที่
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดูตัวของน้องฟิวกันค่ะว่าทำอะไรได้นะคะ
ค่ะ ค่ะมีฟิล์มลองไหม
ของพี่ก็เหมือนตัวของน้องฟิวไงคะที่เราที่เราเคยแกะกันจำได้ไหม
จำได้ค่ะ ลุ้น
ลุ้นค่ะต้องทำอะไรได้อยากให้เขาเปลี่ยนสีได้
จริงเหรอ
จริงมันจะเปลี่ยนได้เปล่า
<laughs>
พี่เอาพ่นน้ำปิ้วเอาไม่ออก
จุกแล้วนะ
พี่อยากให้เขาฉี่ราด
ฮะ
อ้าร้องไห้ได้นะคะ ดูน้ำพ่นออกมาอย่างกับปืนฉีดน้ำเลยอ่ะอ่ะก็พี่ต้องบีบ
เอาไปเล่นวันสงกรานต์ก็ได้ค่ะติ้ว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 
นี่ นี่นะคะดู
แม่ขาอย่าบีบหนูหนูเจ็บ
น้ำตาทะลักอ้า
โอ้โห
โหพ่นแรงมากนะคะค่ะ
อันนี้แรกกว่าอันอื่นนี่ก็
ของน้องฟิวนะคะร้องไห้ได้ค่ะเพื่อน
อืม รู้แล้วทำไมเขามีแว่นค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้ำทะลักปู
อ๋อใส่แว่นกันน้ำใช่ไหมไม่ให้น้ำไหลไปแบบไกลๆเดี๋ยวมาดูของฟิล์มกันค่ะ
ปู <laughs> ค่ะ
ใส่น้ำ
ใส่แว่นก่อน
เอาเข้าไป
เดี๋ยว จุ๊บจุ๊บ ฮิปฮอปแล้วค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
น้ำออกปาก ไหนเรามาดูกัน
อะไรนะ
ฮะพ่นน้ำได้เหรอ
ฮะ
ใช่ไหมเนี่ยขอทดสอบอีกทีหนึ่ง
อันนี้แบบทำได้สองอันใช่ไหมเนี่ย
ทำอะไร
เนี่ยร้องไห้ได้คนนั้นได้
ไม่ตัวนี้มันพ่นน้ำได้อยู่แล้วไม่ใช่ถ้าพี่จะไม่ผิด
อ๋อ
ดู
ปูปู
นี่ไง พ่นน้ำออกมาได้เยอะมากขออีกทีขออีกที
อ๋อเหรอ ดุงดุงดูดู แข่งกันไหม
ดูดูดูนี่โอ้ไหลโจกโจ้กเลยนะคะของฟิล์มนะคะ
โอ โจ
พ่นน้ำได้ค่ะ
จริงเหรอปิ้วปิ้ว
ใช่อุ้ยทะลักเลย
สงสัยครับอยากยืดจอ
แล้ววันนี้นะคะฟิล์มกับฟิวได้มาแกะ
ค่ะ
L O L Surprise นะคะซีรีส์หนึ่งค่ะ
เซอร์ไพรส์ ค่ะ
ของฟิล์มนะคะก็เป็นตัวซ้ำแต่ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าของน้องฟิวนะคะยังไม่เคยมีค่ะก็ได้มาแล้วนะคะ
ค่ะ น่ารักมากมีแว่นด้วย
ใช่เป็น Popular นะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะฟิล์มกับฟิล์มนะคะขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ